สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FragrancePhilia นะครับ อี พี นี้นะครับผมก็จะมารีวิวน้ำหอมจากแบรนด์ Lanvin นะครับ น้ำหอมตัวนี้นะครับ ชื่อกลิ่นว่า Lanvin Marry Me นะครับ น้ำหอมตัวนี้นะครับก็ถือว่าเป็นกลิ่นที่หอมอีกกลิ่นหนึ่งของทาง Lanvin เขาเลยนะครับ แต่สิ่งที่ผมแปลกใจอย่างหนึ่งคือ ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงไม่ค่อยได้รับความนิยม แล้วก็ไม่ค่อยถูกกล่าวถึงสักเท่าไหร่นะครับ คือมันเป็นกลิ่นของ ความสบายครับกลิ่นของความสุขอะไรประมาณนี้เนาะคือคำว่า marry me เนี่ยมันก็แปลว่าแต่งงานกับฉันเถอะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นกลิ่นของคนที่อยู่ในความรักกลิ่นของ happiness อะไรประมาณนี้นะครับ น้ำหอมตัวนี้นะครับในข้อมูลเนี่ยบอกเอาไว้ว่าเปิดตัวมาตั้งแต่ปี สองพันสิบ แล้วนะ Perfumer ก็คือคุณ Antoine Maisondieu นะครับ ส่วนใน Top Note นะครับ ตัวนี้มี Bitter Orange นะครับ ก็คือส้มขมเนาะแล้วก็มี Peach กับดอก Freesia นะครับ ส่วนใน Middle Note นะครับ ตัวนี้มี Jasmine ครับ ก็คือมะลิ มี Magnolia แล้วก็มี Rose ส่วน Base Note นะครับ ตัวนี้มี Musk Virginia Cedar แล้วก็มี Amber นะ Lanvin ชอบทำน้ำหอมออกแนวสีม่วงเนาะคุณผู้ชมสังเกตไหมไม่ไม่ม่วงก็ชมพูแบบม่วงอ่อนๆชมพูอ่อนๆอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น Eau de Parfum นะครับ เป็น อี ดี พี นะ ตัวนี้ครับเปิดมาเนี่ยกลิ่นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับ แต่คือกลิ่นที่ รับรู้ได้เนี่ยเป็นกลิ่นของส้มครับ เป็นส้มที่ค่อนข้างนิ่งนิดนึงครับ เป็นกลิ่นของส้มขมเนาะ Bitter Orange เนี่ยมันไม่ใช่ส้มที่แบบดูเปรี้ยวซ่าขนาดแบบส้มพวก tangerine หรือพวกส้มออกแนว citrus อะไรขนาดนั้นนะครับ กลิ่นค่อนข้างเบาครับ แล้วก็ดูนิ่งมากๆเลยอ่ะ แล้วก็มีกลิ่นของความเป็นดอกมะลิเข้ามาด้วยนะครับ ก็เป็นมะลิอ่อนๆเหมือนกันนะ ความเป็นส้มขมนะครับ อย่างที่เคยบอกไปเนาะคือ อาจจะไม่ได้ขมมากครับ คือชื่อเนี่ยมัน Bitter Orange แต่พอเวลามัน blend มาในน้ำหอมเนี่ย ส่วนตัวนะ ผมกลับรู้สึกว่ากลิ่นมันค่อนข้างละมุนครับ ค่อนข้างดูเบาสบาย เป็นส้มที่ออกแนวอโรมาประมาณนี้ครับ คือกลิ่นไม่ได้ดูเปรี้ยวจี๊ดอะไรขนาดนั้นนะครับ กลิ่นนิ่งๆเลยครับตัวเนี้ย แล้วก็มีกลิ่นของความเขียวๆนะครับ น่าจะเป็นกลิ่นของตัวมะลิที่ไม่ได้มาแค่ดอกอะครับ คือมาทั้งขั้วมัน หรือว่ามาทั้งใบด้วยนะครับ กลิ่นใสนะครับ ตัวนี้คือใสมากเลย คือตัวนี้แปลกอยู่อย่างหนึ่งคือตอนฉีดครั้งแรกครับ แล้วดมเนี่ย กลิ่นจะนิ่งๆครับ แล้วก็กลิ่นจะเบามากเลย เหมือนจะไม่ค่อยมีกลิ่น คือตัวนี้ครับ บอกก่อนว่าผมบายบายนะ คือผมซื้อมาเนี่ย แล้วผมลองฉีดครั้งแรกเนี่ย รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมน้ำหอมกลิ่นมันไม่ เหมือนไม่ค่อยมีกลิ่น กลิ่นมันจาง มันบางมากเลย คือ น้ำหอมเสียหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ แต่คือจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้เสียนะครับ คือมันเป็นกลิ่นของความเป็นออกแนวแบบคล้ายๆน้ำหอมผีหลอกอะครับ คือกลิ่นเนี่ยมันจะค่อยๆมา ช่วงแรกที่ฉีดกลิ่นจะไม่โดดเด่น กลิ่นจะไม่ชัดเจนนะครับ จะเบาๆ พอผ่านไปสักระยะหนึ่งเนี่ย ความเข้มของกลิ่นค่อยๆมานะครับ เนี่ยตอนนี้กลิ่นค่อนข้างเข้มขึ้นมาอีกเลเวลนิดนึงนะครับ แต่พอผ่านระยะเวลาต่อไปเนี่ยมันก็จะเข้มขึ้นมาอีกนะ เป็นกลิ่น floral ของมะลิที่ดูค่อนข้าง real นิดนึงครับ แต่ว่า real ในรูปแบบที่ดูนิ่งๆอ่ะ ดูไม่ได้แบบกลิ่นหนักๆนะครับ ตัวนี้คือเป็นกลิ่นของกลางวันเนาะ คือฉีดกลางวันจะดูสดใสดูสดชื่นนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกมันเป็นกลิ่นของความสุขอ่ะ เป็นกลิ่นของ happiness ครับ เป็นกลิ่นแบบ เหมือนเรากำลังตกหลุมรักอะไรประมาณนี้ เป็นกลิ่นออกแนวแบบมีความโรแมนติกครับ เป็นกลิ่นเบาๆ กลิ่นแบบ ไม่ได้ดูหวือหวาอะไรแต่ดูหอมอะครับ คือ มีความสุขแล้วก็ต้องเป็นกลิ่นที่ดูมีความสบายด้วยอะไรประมาณนี้ครับ คือกลิ่นเนี้ยถ้าใครฉีดมาเนี่ยผมจะรู้สึกว่าคุณจะเป็นคนที่ชีวิตเนี้ยมีแต่ความสุขอะไม่ค่อยมีความทุกข์อะไรเลยอะครับ คือเป็นคนไม่เครียด เป็นคนสบายๆง่ายๆนะครับ คือมองโลกในแง่ดีอะประมาณนี้แนวออกแนว optimistic อะไรประมาณนี้นะครับ เป็นกลิ่นที่ดูสุภาพด้วยนะครับตัวนี้นะ คืออย่างที่บอกไปในหลายๆคลิปนะครับ ที่รีวิวน้ำหอมของ Lanvin เนี่ย คือทางแบรนด์เขาเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำน้ำหอมออกมาในแนวใช้ง่ายๆครับเบาสบายถึงแม้ว่าจะเป็น อี ดี พี กลิ่นก็ไม่ได้ดูฉูดฉาดนะครับ กลิ่นจะค่อนข้างนิ่งๆ กลางๆนะครับสำหรับผมนะ แล้วก็บางกลิ่นเนี่ยอาจจะดูอ่ะเลเวลอาจจะลงมานิดนึงแล้วกันนะครับ ความเข้มเนาะแต่ความติดทนเนี่ยตัวนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าโอเคนะครับ อยู่ได้ประมาณแบบหกชั่วโมง แต่ว่าเป็นหกชั่วโมงแบบเหมือนผีหลอกอะครับ เดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่มีกลิ่น เดี๋ยวมีกลิ่น เดี๋ยวไม่มีกลิ่นอะไรประมาณนี้นะครับ กลิ่นที่มันโชยขึ้นมาเป็นระยะระยะเนี่ยมันเป็นกลิ่นของกลิ่นมะลิบวกกับกลิ่นของส้มนะครับ ตัวนี้คือฉีดบนผิวเนี่ยมันจะมีกลิ่นอายของความเป็น ออกแนวอโรมาของส้มกับกลิ่นมะลิอย่างที่บอกขึ้นมาค่อนข้างชัดกว่าบนกระดาษนะครับ เป็นกลิ่นสุภาพครับ คือเป็นกลิ่นที่แบบ จะ everyday use ก็ได้อะครับ ตัวนี้คือผมรู้สึกว่าเป็นน้ำหอมที่ safe อะคือใส่แล้วก็ไม่ทำร้ายคนรอบข้าง เหมาะกับการไปพบปะผู้ใหญ่เนาะไปแบบ ไปเจอผู้หลักผู้ใหญ่ไปทำงานอย่างเงี้ยคือเป็นกลิ่นที่สุภาพไง เอ่อใส่แบบไปเที่ยวก็ได้ครับวันสบายๆก็ได้นะครับ แต่เน้นใส่กลางวันนะครับกลิ่นแบบนี้นะเอาที่จริงเนี่ยน้ำหอม Lanvin ครับทุกกลิ่นเท่าที่เคยรีวิวมาเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วใส่กลางวันทั้งนั้นนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยผมกลับรู้สึกว่าผู้ชายใช้ได้ครับ คือมันไม่ได้ดูแบบ feminine จ๋าอะไรขนาดนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นกลิ่นมะลิแต่ก็เป็นกลิ่นมะลิที่ดูค่อนข้าง real แล้วก็ใสแล้วก็เป็นมะลิที่เป็น white floral ที่ไม่ได้แรงอะครับ มีความโรแมนติกอย่างที่บอกจริงๆนะครับ คือปกติเนี่ยเราจะ ให้ความโรแมนติกกับโน้ตพวกน้ำหอมออกแนวกลิ่นกุหลาบใช่ไหมประมาณนั้นเนาะแต่ตัวนี้เนี่ยเป็นกลิ่นมะลิบวกกับส้มที่ละมุนนะครับ แล้วก็เป็นกลิ่นใสๆใช้ง่ายนะครับ ก็เป็นกลิ่นที่ผมแนะนำแล้วกันนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าที่เคาน์เตอร์ตามห้างยังจะมีจำหน่ายอยู่หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยผมได้มาจาก บิวเทรียมนะครับ ถ้าจะไม่ผิดเนาะแล้วก็ได้มาแบบ blind buy ด้วยนะคือ มันยังไม่เคยดมมาก่อนครับ แล้วก็ไม่มี tester ด้วยตอนที่ผมไปซื้อนะครับ แต่กลิ่นเนี่ยโอเคใช้ได้เลยนะครับ ถึงแม้ว่าตอนแรกเนี่ยมันจะเบาไปหน่อย แต่พอผ่านไปสักระยะเนี่ยกลิ่นมันจะค่อนข้างเข้มขึ้น แล้วก็เหมาะกับอากาศร้อนอย่างเมืองไทยด้วยนะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็คงขอจบการรีวิวน้ำหอมไว้เพียงเท่านี้ ส่วนคุณผู้ชมท่านไหนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ